ธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดแคล้วคลาดด้วยนะโมพุทธายะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บุรพารสมิง
พระพุทธคุณัง
ทองเป็นทอง
คาถาป้องกันภัย10ทิศก็มา ไหนจะบทสวดอีกมากมาย ที่ทยอยมาแชร์กันเพื่อปลอบประโลมจิตใจสำหรับพี่น้องประชาชนที่จำเป็นต้องขับรถผ่านถนนสายก่อสร้างมรณะ อย่างถนนพระราม2 จนเกิดเป็นเหมือนวัฒนธรรมใหม่ ถ่ายคลิปท้าดวง พร้อมติดแฮชแท็กถนนพระราม2 ที่มองดูเผินๆแล้ว เหมือนเป็นการหยิกแกมหยอก แต่ในสายตาของอดีตนายกสภาวิศวกร และอดีตนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย อย่างดร.เอ ดร.สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์มองว่าค่อนข้างดูตลกร้ายที่คนใช้รถใช้ถนนต้องหันมาพึ่งดวงกันแบบนี้
มันสะท้อนว่ามันไม่มีที่พึ่งอื่นใดเลย นี่คือที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนจริงๆ ก็คือการสวดภาวนา ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยผมไม่ว่าประชาชนเลย เพราะลองคิดดูในกรณีที่ถ้าเกิดคนที่เรารักไม่สบาย เราไปหาหมอก็แล้วทำทุกวิถีทางก็แล้วมันไม่ดีขึ้นต่อให้เราเป็นด็อกเตอร์ สุดท้ายเราก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภาวนา แต่นี่มันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่รัฐสามารถแก้ไขได้ ประชาชนนั้นรู้สึกอุ่นใจและปลอดภัยได้ นี่มันสะท้อนบอกเลยว่ารัฐกำลังจะเป็นที่พึ่งแก่ประชาชนไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องพึ่งบทสวดมนต์เพราะมันสุดจริงๆไม่รู้จะไปพึ่งใครจริงๆต้องไหมครับ
เชื่อไหมว่าตลอดช่วง 7 ปีที่ผ่านมา บนถนนเส้นนี้เคยเกิดอุบัติเหตุจากการก่อสร้างสูงถึง 2,242 ครั้ง แต่ยังไม่เคยมีใครได้รับบทลงโทษจากความผิดพลาดสักราย และถ้าอยากให้ประชาชนกลับมาเชื่อมั่นอีกครั้ง กูรูสายก่อสร้างรายนี้แนะนำเลยว่า ต้องเริ่มจากการที่ภาครัฐต้องเอาคนผิดมาลงโทษ แล้วขยายไปอุดช่องโหว่ของระบบอย่างจริงจัง
ก็ยังเอาผิดกับใครไม่ได้ และแบบนี้ประชาชนก็จะมั่นใจได้อย่างไร อันดับแรกเลยครับ คนผิดต้องได้รับการลงโทษ ไม่ใช่ว่าสะพานลาดกระบังถล่มจะครบ2 ปีแล้ว ก็ยังไม่รู้เลยว่าพังเพราะอะไร คนผิดก็ลอยนวล แต่ถ้าเกิดว่ามันมีคนกลางทำหน้าที่แทนประชาชนเนี่ย หาหลักฐานตามหลักนิติวิศวกรรมนำไปสู่การดำเนินการทางกฎหมาย เจ้าหน้าที่ตำรวจเอาเอกสารนี้ส่งอัยการฟ้อง แล้วผิดทางอาญาได้ สุดท้ายคนทำผิดก็เข็ด คนอื่นก็เห็นเขาก็ไม่กล้าทำ เช่นเดียวกันสามารถฟ้องทางแพ่งให้ญาติผู้สูญเสียสามารถดำเนินการทางกฎหมายได้รับการเยียวยาอย่างเป็นธรรมได้ เขาก็เข็ดวันนี้คนทำผิดเขาไม่กลัวนี่เพราะจับไม่มั่นคันไม่ตายจับมือใครดมไม่ได้ นั่นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือประชาชนเห็นด้วยสายตา รัฐต้องกำชับเลยว่าขั้นตอนการก่อสร้างการป้องกันอันตรายต่างๆ ประชาชนก็ต้องรู้สึกได้โอ้ยทุกอย่างเรียบร้อย มีการกั้นแขนของเครนไม่ได้รับมาถนน เวลาเชื่อมต่างๆคนที่ขึ้นไปทำงานที่สูง มีสายรัด มีการป้องกันใส่หมวกเรียบร้อย มีความปลอดภัยสองข้อนี้เท่านั้นจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศไทย เพราะทุกที่เขาทำมีมาตรฐานหมดทำไมมันต้องเกิดแต่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวล่ะและยืนยันในฐานะวิศวกรคนหนึ่งนะครับ ในฐานะอดีตนายกวิศวกรรมสถานอดีตนายกสภา แล้วก็พลเมืองคนหนึ่งและพ่อคนหนึ่งด้วยว่า ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันยากที่จะทำไม่ได้เลยครับ
เอ้ยดูดิขนาดหลวงพ่อยังนั่งเก่งเลยอะ หลวงพ่อ หลวงพ่อรอดูด้วยหลวงพ่อ เราอยู่บนเส้นพระราม 2หลวงพ่อ หลวงพ่อเก่งหลังตรงแนวเลยหลวงพ่อ โอ้ หลวงพ่อซิ่งหลวงพ่อสแลนเขียวหลวงพ่อ